แนะนำรวบรวมโทรศัพท์มือถือ Samsung รุ่นใหม่ที่เตรียมจะเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้นะครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ จากคลิปนี้นะครับจะไม่ได้มานำเสนอแต่ข่าวอย่างเดียวนะเราจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ 5 รุ่นของ Samsung ที่เตรียมจะเข้ามาวางขายในประเทศไทยแต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเป็นกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับเพื่อจะพาข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน มาที่รุ่นแรกครับ Samsung Galaxy A53 5G ครับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้คาดว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.5 นิ้วความละเอียด Full HD Plus ที่รองรับค่า refresh rate 120 Hz พร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอบนตัวเครื่องรองรับคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IP67 มีแบตเตอรี่ 4,860 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จเร็ว 25 วัตต์ Super Fast Charging และมีหน่วยประมวลผลชิปเซ็ตนะครับเป็น Snapdragon 5G รุ่นใหม่แต่ยังไม่ได้ระบุนะว่ารุ่นไหนนะครับราคาในโซนยุโรปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 499.99 ยูโรครับหรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 16,500 บาทครับสำหรับ Samsung Galaxy A53 5G ครับ ต่อไปนะครับคือ Samsung Galaxy A33 5G ครับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับของ Samsung จากตระกูล A Series ที่รับคุณสมบัติป้องกันน้ำมาตรฐาน IP67 และมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล Super AMOLED ขนาด 6.4 นิ้วความละเอียด Full HD Plus รวมถึงหน่วยประมวลผลนะครับเป็น Dimensity 800U ด้วยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจสำหรับ Samsung Galaxy A33 5G นะครับ A33 ราคาอาจจะไม่ได้แพงมากนะครับเข้าถึงได้ไม่ยากและมีคุณสมบัติที่เหมาะสมต่อการใช้งานด้วยเดี๋ยวไว้ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้อีกไว้เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ
Let's do awesome with Samsung Galaxy. कुछ नया करें, करा रोज है इरादा, मेरा स्टाइल।
อีกหนึ่งรุ่นถัดไปครับก็คือเจ้าน้องเล็กหรือเปล่านะ Samsung Galaxy A13 นะครับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นจากตระกูล A Series ที่เป็นรุ่นเล็กครับรองรับเครือข่าย 4G ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปแบบสดๆร้อนๆนะครับ และจะมีดีไซน์เนี่ยคล้ายกับรุ่นพี่มาพร้อมกับกล้องลักษณะทรงตัว L เวลาจัดเรียงนะครับอยู่ที่ด้านซ้ายบนมีทั้งหมด 4 ตัวครับได้แก่กล้องเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล Ultra Wide 5 ล้าน Depth Sensor 2 ล้านพิกเซลและ Macro 2 ล้านพิกเซลพร้อมกับหน้าจอไร้ขอบนะครับติ่งทรงหยดน้ำที่เรียกว่า Infinity V Display 6.6 นิ้วความละเอียด Full HD Plus มาพร้อมกับกระจก Gorilla Glass 5 ครับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่องโดยชิปเซ็ตที่ใช้นะครับก็คือ Exynos 850 ให้แรมมา6 GB ROM 128 กับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ที่มาพร้อมกับการชาร์จที่เร็ว 15 วัตต์ด้วยบนระบบปฏิบัติการ Android 12 นะครับครอบด้วย One UI 4.0 ในราคาเริ่มต้นที่ 189 ยูโรหรือประมาณ 6,700 บาทเท่านั้นครับ ต่อไปอีกหนึ่งรุ่นครับคือ Samsung Galaxy M33 5G นะครับนอกเหนือจาก Galaxy A แล้วเนี่ยยังมีมือถือจาก Samsung อีก 2 รุ่นนะครับที่จะเข้ามาวางขายในไทยด้วยเช่นเดียวกัน โทรศัพท์มือถือตระกูล M Series รุ่นใหม่ที่มีการเปิดเผยสเปคอย่างเป็นทางการรวมถึงภาพ render ของตัวเครื่องว่ารูปร่างหน้าตาเขาประมาณไหน แต่ยังไม่มีการประกาศนะครับว่าจะเปิดตัวในช่วงเวลาใด เขาจะมีดีไซน์ที่ดูพรีเมียมดูแพงขึ้นนะครับมาพร้อมกับหน้าจอไร้ขอบ 6.6 นิ้วความละเอียด Full HD Plus Exynos 1200 ที่ใช้ชิปเซ็ตให้แรมมา8 GB แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์รวมถึงกล้องหลังเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับนั่นคือ Samsung Galaxy M33 5G ที่เตรียมเข้ามาวางขายในประเทศไทยในเร็วๆนี้นั่นแหละครับ ต่อไปปิดท้ายสำหรับน้องเล็กของ Samsung Galaxy M Series ครับนั่นก็คือ Galaxy M23 5G อีกหนึ่งมือถือตระกูล M Series ที่ปล่อยออกมาครบครันในเรื่องของสเปคและข้อมูลของเขานะครับแต่ยังไม่ได้ระบุวันเปิดตัวเนาะจะมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของการปรับโฉมใหม่ที่คล้ายคลึงกับมือถือตระกูล A Series ซึ่งมาพร้อมกับหน้าจอ 6.6 นิ้วความละเอียด Full HD Plus พร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 750G จับคู่กับ RAM 4 GB กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล มีแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และนี่คืออีกหนึ่งรุ่นของ Samsung นั่นคือ Galaxy M23 นะครับ อีกหนึ่งสมาร์ทโฟนตระกูล M Series ที่น่าสนใจนั่นเอง เป็นอะไรกันบ้างครับสำหรับมือถือ Samsung ที่เรานำมาฝากกัน เป็นถึง 5 รุ่นที่เตรียมจะเข้ามาวางขายทำตลาดในประเทศไทย แฟนๆ Samsung คนไหนนะครับที่สนใจมือถือในตระกูลดังกล่าวที่เรานำมาแนะนำก็เก็บเงินรอได้เลยนะครับ เปิดตัวเมื่อไหร่มีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆบ้างเดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย